I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แฟนผีแห่สงสัยดาวยิงอิหร่านวัย สามสิบ ปี มีดีอะไรทำให้เอริกเทนฮากส่งบอร์ดแมนยูคุยด่วน มีอะไรดีทำไมแมนยูไนเต็ดสนใจดาวยิงทีมชาติอิหร่าน วันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคมยูไนเต็ดพัฒสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รายงานว่าเอเจนต์ของเอริกเทนฮากกุนซือของทัพปีศาจแดงเสนอชื่อเมดีตาเรมีดาวยิงทีมชาติอิหร่านวัย สามสิบ ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่ต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยผลงานของดาวยิงทีมชาติอิหร่านรายนี้ในซีซั่นที่ผ่านมา ยิงระเบิดในลีกโปรตุเกสจนสามารถคว้าดาวซัลโวของลีกได้อีกด้วย ซึ่งหลายแหล่งข่าวมีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับในการคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อแก้ไขปัญหากองหน้าตัวเป้าที่ขาดหายไปสำหรับผลงานของเมดี้ตาเลมีในซีซั่นนี้นะครับลงเล่นไป ห้าสิบเอ็ด นัดทำได้ สามสิบเอ็ด ประตูและ สิบสี่ แอสซิสต์ในทุกรายการ และเป็นดาวซัลโวของลีกโปรตุเกสในซีซั่นที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ โดยยิงได้มากกว่ากอนซาโล รามอสกองหน้าอีกคนนะครับที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน หกสิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวมาร่วมทัพแต่ก็ยังว่าล่ะครับถ้าเอาแข้งอิหร่านมาด้วยวัย สามสิบ ปีอาจจะใช้งานได้ไม่นานนะครับแต่ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรครับน่าสนใจหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ คุยกันแล้วมูรินโญ่สนดึงกรีนวูดยืนหอกโรม่าสื่อดังของประเทศอังกฤษได้เปิดเผยว่านายใหญ่ชาวโปรตุเกสของทีมหมาป่าแห่งกรุงโรมต่อสายตรงเข้าหากองหน้าดาวรุ่งของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเจรจายืมตัวมาร่วมทีมลุยศึกเซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลหน้าโจเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมจอมเก่าของโรม่าทีมดังในเซเรียอาอิตาลีนะครับทำการติดต่อพูดคุยกับเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังที่จะดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมลุยลีกสูงสุดของแดนมักกะโรนีในฤดูกาลหน้าตามรายงานล่าสุดนะครับของเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกตำรวจในเมืองแมนเชสเตอร์จับกุมเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วหลังเขาตกเป็นผู้สงสัยในคดีทำร้ายอดีตแฟนสาวจนมีเลือดตกยางออกซึ่งนั่นก็ทำให้เขาต้องถูกจำคุกและต้องสู้คดีมานานกว่าหนึ่งปีอีกทั้งนั่นยังทำให้เขาไม่ได้กลับมาเตะฟุตบอลอีกเลยก่อนที่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเมสันกรีนวูดจะรอดพ้นคดีและออกมาจากคุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อไม่นานมานี้นะครับสื่อดังอย่างเดลิเมลได้จับภาพของเมสันกรีนวูดขณะที่กำลังฝึกซ้อมฟุตบอลแบบส่วนตัวกับเทรนเนอร์ใกล้ๆสนามซ้อมแคริงตัน นั่นอาจจะหมายความว่าหัวหอกรายนี้กำลังเตรียมพร้อมนะครับที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งในเร็วๆนี้แต่ถึงกระนั้นอนาคตของเมสันกรีนวูดกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงไม่แน่นอนนะครับเพราะหลังจากที่เจ้าตัวหลุดพ้นคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวแล้วสโมสรก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องอนาคตของนักเตะรายนี้เพิ่มเติมโดยบอกแค่ว่าในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจต่างๆล่าสุดนะครับสื่อเจ้าเดิมอย่าง Daily Mail ได้ออกมารายงานว่าอดีตผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังทำหน้าที่เฮดโค้ชให้กับโรม่าอยู่ในตอนนี้อย่างโจเซ่มูรินโญ่ได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยกับเมสันกรีนวูดเป็นการส่วนตัวแล้วเพื่อเจรจาให้นักเตะย้ายมาเล่นในเซเรียอาอิตาลีกับโรม่าแบบยืมตัวและแม้ว่าแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของเมสันกรีนวูดแต่คาดว่าเจ้าตัวน่าจะไม่ได้ไปต่อกับทีมนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้หลายๆทีมสนใจที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นในอิตาลีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตุรกีหรือแม้กระทั่งประเทศจีนนะครับถ้าปล่อยยืมไปก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับสำหรับไม้เขียว ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ อันนัสเซอร์เตรียมยื่น สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ดึงลามะเฝ้าเสา ดาบิดเดเคอาร์กลายเป็นเป้าหมายล่าสุดนะครับของอันนัสเซอร์ที่สนใจดึงตัวไปเล่นในตะวันออกกลางตามรายงานของเดอะซันสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษทีมดังจากซาอุดีอาระเบียเตรียมยื่นข้อเสนอ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อโน้มน้าวใจดาบิดเดเคอาร์นะครับหลังจากนายทวารสเปนนี้เพิ่งหมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดตอนนี้ดาบิดเดเคอาร์สามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับที่จะเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปหากการพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างไรก็ตามนะครับข้อเสนอล่าสุดจากอันนัสเซอร์เชื่อว่ายากต่อการปฏิเสธนะครับเนื่องจากสัญญาใหม่ของแมนยูไนเต็ดจะทำให้ดาบิดเดเคอาร์ถูกลดค่าจ้างลงเป็นจำนวนมากจากเดิมที่เคยรับอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์แมนยูไนเต็ดกำลังเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากในตำแหน่งผู้รักษาประตูนอกจากดาบิดเดเคอาร์แล้วพวกเขาจ่อปล่อยดีนเฮนเดอร์สันไปให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบถาวรแต่ขวางทอมฮิลตันไม่ให้ย้ายไปลูตันทาวน์ด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้ทีมปีศาจแดงกำลังตามหานายทวารคนใหม่โดยมีอังเดสโอนาน่าของอินเตอร์มิลานและจัสตินไบโลนะครับของเฟเยนูร์ดรัตเตอร์ดัมเป็นตัวเลือกสำหรับ เด เค อาร์ ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และลงเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงไปทั้งสิ้นถึง ห้าร้อยสี่สิบห้า เกมไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับหึงปีศาจแดงเปิดราคารับมุดฮอยลุน สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ อันตาลันตาเซโนต้องการมากกว่านี้ตามรายงานล่าสุดนะครับจากคอเรียเดโลสปอร์ตอ้างว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวรัสมุดฮอยลุนในราคา สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์แล้วก่อนถูกอาตาลันตาปฏิเสธกลับมาทันควันทีมดังเซเรียอาอิตาลีต้องการค่าตัวนักเตะอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับซึ่งมากกว่าที่ปีศาจแดงเสนอเพียง แปด ล้านปอนด์เท่านั้นโดยทัพปีศาจแดงเดินหน้าเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างต่อเนื่องนะครับหลังประสบความสำเร็จได้เมสันเมาส์มาจากเชลซีพวกเขาก็ให้ความสนใจในอังเดสโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานและล่าสุดนะครับมีข่าวยื่นข้อเสนอให้กับอาตาลันตาเพื่อขอซื้อตัวรัสมุดฮอยลุนแล้วแต่ด้วยงบประมาณที่มีจำกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้เป็นเรื่องที่ยากนะครับที่สโมสรจะดึงศูนย์หน้าระดับท็อปอย่างแฮร์รี่เคนและวิกเตอร์โอซิมเฮมซึ่งถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงระดับหนึ่ง ร้อย ล้านปอนด์ดังนั้นหัวหอกวัย ยี่สิบ ปีจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ทีมปีศาจแดงให้ความสนใจ เนื่องจากราคาไม่สูงเกินไปนะโดยคอเรียเดโลสปอร์ตได้อ้างว่ายูไนเต็ดเปิดราคารับมุดฮอยลุนให้กับอาตาลันตาพิจารณาแล้วอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ก่อนที่จะถูกปฏิเสธกลับมาในทันทีนะครับซึ่งรายงานข่าวอ้างว่าอาตาลันตาที่ไปคว้าหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กมาจากสตาร์กราฟด้วยราคาเพียง สิบห้า ล้านยูโรเมื่อปีที่แล้วอยากได้ค่าตัวนักเตะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับสำหรับรัสมุดฮอยลุนลงเล่นให้กับอาตาลันตา สามสิบสอง นัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมายิงไปทั้งสิ้น เก้า ประตูนะครับถือว่าเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรปโดยล่าสุดนะครับเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการยื่นข้อเสนอครั้งที่สองนะครับให้กับอาตาลันตาพิจารณาโดยข้อเสนอที่สองจะเป็นจำนวนเงินที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับและคิดว่าน่าจะปิดดีลรัสมุดฮอยลุนได้เนื่องจากข้อเสนอราคาครั้งที่สองน่าจะเป็นราคาที่อาตาลันตาต้องการนะครับแบบนี้แฟนปีศาจแดงก็ต้องลุ้นกันอีกแล้วนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงในตำนานก็ขอให้ปิดดีลกองหน้าได้อีกสักคนนะครับก่อนที่จะเริ่มออกทัวร์ pre-season เพราะว่านักเตะน่าจะได้ปรับตัวกับทีมได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าไปได้ช่วงท้ายตลาดนักเตะเริ่มต้นฤดูกาลนักเตะปรับตัวไม่ได้เดี๋ยวต้นฤดูกาลเราจะเชียร์กันเหนื่อยอีกนะครับเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดง ปิดท้ายกันที่ขายขาดเท่านั้นผีปัดเสือเหลืองขอยืมซานโชเดลี่สตาร์ได้รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่จะขอยืมตัวเจดอนซานโชกลับไปเล่นในเยอรมันอีกครั้งซานโชต้องดิ้นรนสร้างอิมแพคให้กับทีมปีศาจแดงนับตั้งแต่ตัวเขาย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อ สอง ปีก่อนโดยผลงานที่ไม่ดีนักนะครับทำให้ดอร์ทมุนด์สนใจดึงตัวกลับไปชุบชีวิตอีกครั้งแต่แมนยูไนเต็ดได้ตอบปฏิเสธนะครับกระนั้นพวกเขายินดีรับฟังข้อเสนอสำหรับสโมสรที่สนใจซื้อขาดปีกทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าข้อเสนอจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์น่าจะเพียงพอนะครับทำให้แมนยูไนเต็ดยอมปล่อยเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากจะตัดสินใจแล้วนะครับว่าเขาไม่อาจรอให้ซานโชกลับมาฟอร์มเปี้ยงป้างแบบเดิมได้อีกต่อไปหลังจากก่อนหน้านี้ส่งไปซ้อมพิเศษที่เนเธอร์แลนด์แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ผลดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีทำได้เพียง เก้า ประตูเท่านั้นจาก ห้าสิบห้า เกมในพรีเมียร์ลีกกับแมนยูไนเต็ดเมื่อเทียบกับ สามสิบแปด ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่ นัดให้กับดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเยอรมันโดยเอริกเทนฮากมักใช้งานแอนโทนีเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งปีกขวาขณะเดียวกันเมสันเมาส์ก็เตรียมย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้โอกาสการลงสนามของเจดอนซานโชลดน้อยลงไปอีกแม้ว่าเมสันเมาส์ถูกมองว่าจะเข้ามาเล่นในบทบาทกองกลางก็ตามก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่าท็อตแนมฮอสเปอร์สนใจคว้าตัวเจดอนซานโชแต่หลังจากเซ็นสัญญากับเจมส์แมดดิสันก็มีแนวโน้มว่าจะไล่ล่าเป้าหมายอื่นแทนและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่สองกรกฎาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Everybody wanna know.